สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถา Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับเมื่อวันที่ สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับเรียกว่าหลายคนนั้นก็ถึงกับ เข้าไปวิพากษ์วิจารณ์นะครับจากกรณีรัชนกศรีนอกหรือว่าไอซ์นักเคลื่อนไหว ทางการเมืองในกลุ่ม ม็อบราษฎรเนี่ยนะครับได้ประกาศชัดเจนว่าจะลงสมัครผู้แทนในนามของพรรคก้าวไกลโดยเธอนั้นเขียนรายละเอียดเอาไว้แบบนี้นะครับบอกว่าเราและเพื่อนๆกลุ่มพลังคลับเคยตกลงกันว่าคลับนี้จะมีไว้เพื่อตรวจสอบการทำงานของภาครัฐพูดคุยประเด็นสังคมจะไม่ยอมให้แอดมินคนใดเอาคลับไปใช้ผลประโยชน์ของพรรคใดพรรคหนึ่งซึ่งวันนี้เราตัดสินใจแล้วว่าเราจะลงสมัครผู้แทนพรรคก้าวไกลจึงขอลาออกจากการเป็นแอดมินกลุ่มพลังคลับตามข้อตกลงซึ่งทางด้านไอซ์รักชนกนั้นเป็นหนึ่งในผู้ต้องหาคดีที่ หมิ่นพระบรมเดชานุภาพตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง แล้วก็มีเรื่องของความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์อีกหลายคดีความเนี่ยนะครับล่าสุดนั้นก็ประกาศตัวชัดเจนว่าตัวเองนั้นจะลงสมัครผู้แทนในนามของพรรคก้าวไกลก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับพรรคก้าวไกลเคยถูกวิพากษ์วิจารณ์มาแล้วครั้งหนึ่งจากเมื่อวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่พรรคก้าวไกลสาขาปทุมธานีนั้นเนี่ยได้โพสต์ข้อความถึงกรณีของลูกเกดชนทิชาแจ้งเร็วซึ่งเป็นแกนนำกลุ่มฟื้นฟูประชาธิปไตยได้สมัครว่าเป็นผู้สมัครสสของพรรคก้าวไกลจังหวัดปทุมธานีตอนนั้นก็ลงพื้นที่ด้วยนะครับซึ่งทำให้หลายคนนั้นต่างก็ไม่ถูกใจจากการที่พรรคก้าวไกลประกาศส่งลูกเกดชนทิชาลงเลือกตั้งเหตุด้วยว่าลูกเกดนั้นมีคดีติดตัวกว่า สามสิบ คดีที่เยอะที่สุดก็จะเป็นคดีความ ผิดตามพรบชุมนุมสาธารณะผิดพรกฉุกเฉินและความผิดอีกอย่างหนึ่งที่สร้างความไม่พอใจให้กับคนปทุมธานีและก็คนทั่วไปนั่นก็คือเธอมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง นะครับซึ่งแน่นอนว่ามาตรานี้เนี่ยไปกระทบต่อสถาบันพระมหากษัตริย์เธอนั้นเนี่ยครับอาฆาตมาตร้ายเธอนั้นมีความพยายามในการที่จะบั่นทอนสถาบันพระมหากษัตริย์มาโดยตลอดทำให้หลายคนนั้นตั้งข้อสังเกตว่าเหตุใดพรรคก้าวไกลจึงผลักดันผู้ต้องหาในคดีมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง เนี่ยมาเป็นผู้สมัครสสของพรรคซึ่งตอนนี้แน่นอนครับถ้าทางด้านไอซ์รักชนกนั้นลงสมัครด้วยอีกคนหนึ่งก็จะเป็นผู้ที่โดนคดีเกี่ยวกับกระทำความผิดมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง นะครับยิ่งเป็นคำถามที่ดังขึ้นอย่างชัดเจนว่าทำไมพรรคก้าวไกลถึงผลักดันให้คนเหล่านี้ ลงสมัครในนามของพรรคหรือว่าเพราะพรรคก้าวไกลนั้นมีทัศนคติหรือว่ามีความต้องการที่ตรงกันใช่หรือไม่อย่างไรเรื่องนี้เนี่ยก็คงจะต้องรอคำอธิบายจากในส่วนของพรรคก้าวไกลโดยเฉพาะในส่วนของหัวหน้าพรรคอย่างนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์นะครับเพราะว่าสังคมนั้นเริ่มตั้งคำถามว่าเหตุใดพรรคก้าวไกลถึงรับบุคคลเหล่านี้เข้าไปเป็นว่าที่ผู้สมัครสสของพรรคครับ